โอ้ย
ผมเชียร์
สรุปคือเองเชียร์ชื่อขาวใช่ปะ
อะไรเองเอาฝั่งไหนเนี่ย
ผมฟังสัญญาณ
แดงแดง
3 2ชก
มาสวย
ตัวนี้เดิมพัน100,000นะครับ
แดงฝั่งไหน
มา
ผม
เย็บไป
โอเคงั้นพี่เอา
เทียบ
แสบสู้สู้ไอ้แสบสู้สู้
นี้
นาเนียสู้สู้
ไปเย็บไปเย็บไป
แม่งสูสีว่ะ
เย็บไปเย็บไปอ้วน
เย็บไปอ้วนเย็บไปอ้วน
นาเนียสู้สู้ลูก
แสบสู้สู้
หมัดเมา
เอาดิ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 
อย่าไปแลกอย่าไปแลก
ซุปเปอร์หมัดเมา
แลกเลยแลก
หมัดเอฟขึ้นหมัดเอฟขึ้นหมัดเอฟขึ้น
ตามหลังต่อยตามหลัง
สวยโอ้โหโดนโดนโดนสวยสวยโอ้โหโดน
เอาพักยกครับพักยกครับ
เก่งสู้สู้
ชกครับ
พักยกโอ้ละวะ
เก่งมาก
มีใครเพิ่มเติมไหมมีใครเพิ่มเติมไหม
เงินมึงมาตึงว่ะ
เอาดีๆหน่อย
นี่ชนะขอแสน
เนี่ย
ใจเชียร์เชียร์เลยอย่างนี้เชียร์เลย
ชนะขอแสน
แล้วผมให้ล้านหนึ่งอะ
อะไรนะ หูมีดับชนะหนูขอแสน
เงินมาดีอ่ะเฮ้ย
หูมีดับ
ถือว่า
ได้เกิดได้ไหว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 
อะไรนะยี่อะไรนะเอาหน่อยเอาหน่อยไล่ตามตุกต่อยหลังต่อยหลังต่อยหลังตามหลังต่อยหลังไว้
เฮ้ยน้ำเงินถ้ามึงชนะกูให้เลย10,000
ฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้
ได้พี่ได้เอาหน่อยดิไม่ใช่ว่าไม่ใช่เยอะ
ได้นะ
เพราะเราเลือดเยอะกว่าเยอะ
เกณฑ์นับวิการปิดเดิมพันแน่นอน
ระวังซิลิโคนตรงหน้าอกแตกนะครับแต่น่ะ
อีก9
เงินก็ให้เลย
ไม่ได้ใส่ซิลิโคน
5 4 3 2 1ปิดการรับครับพี่ปิดการรับครับ
เฮ้ยอย่ามาเบียดลงไปดิเฮ้ย
มวยมาตรงกลางครับคนอาชีพลง
เอาหน่อยดิแดงอ่ะแดงเอาหน่อยแดง
เงินน้ำเงินน้ำเงินเวอร์
180ลงเวทียังครับผม
เอาเลยนั่นน่ะ
เราฟังเสียงสัญญาณจากกรรมการนะ
เอาเลย
3 2ชก
เอา
ไอแดงเอาหน่อยดิแดงเฮ้ยไปแลกมันดีอย่าไปแลก
คิดเอาเขาหน่อยดิคิด
ไม่ต่อยหลัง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 
ลูกพ่อ
ไปแลกมา ต่อยหลังต่อยหลังเอาต่อยเลยอย่าไปแลกอย่าไปแลกอย่าไปแลกต่อยหลัง
รักษาระยะห่างจากเวทีด้วยนะครับ
แดงเอาหลังไว้ เอาหลังไว้เอาหลังมันไว้หลังมันไว้แดง
รักษาระยะห่างจากเวทีด้วยนะครับ
เฮ้ยแล้วมันจะหนีมันจะ
โอเดียวไงเอาตัวไทยหลัง
ต่อยหลังอย่าไปล็อกหลังเอาหลังต่อยหลังต่อยหลังไว้อย่าไปแลกมัน
เงินไม่เอาอ่ะเงินไม่เอา
เฮ้ยน้ำเงินมันเอาอยู่ดีสุดแล้วนะ
แดงเอาหน่อยดิเฮ้ย
เอา
ต่อยหลังมาต่อยหลังมาต่อยหลังมา
จัดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงเอาไงจังหวะนี้
จังหวะ
น้ำเงินมึงอย่าไปกลัว
หมอมาหมดไหล
คนสวยเก่ง
ไอ้ชนะนะครับ
แสนนึง
ไปเอาที่เลยนะนาเนีย
เอาที่ปลาเลยเอาที่ปลา
เฮ้ย
ยอดมากมึงทำเสียหน้ามึงรีบโอนตังค์
หมอยืมผมหน่อย
พี่ไปโอนตังค์เลยคิด เสียหน้าด้วย
หมอรวยแล้วนะเนี่ยหมอรวยแล้วเนี่ยพี่
คู่ต่อไปเป็นคู่ชิงแล้วนะ
พี่ทิ้งอะไรอ่ะ
ได้พี่ผมขอก่อนพี่ผมขอก่อนพี่ผมขอคนแรกเลย
เอาโอเวอร์ขึ้นมาปะทะกับลีโอ